มาฝึกพันไดปั่นไฟนะครับ มีสามเฟสนะครับ รุ่นนี้มีสามเฟสนำนะครับเนาะ ครับ ทุ่นมึงครับ สงสัยใส่งานหนักเกินไปนะครับ มันฮ้อนแล้ว มันพองนะครับ กระจายเลยครับผม ครับ เราจะมาพันกันครับ ว่าพันจังใดเนาะครับเนาะ ตัวนี้พันลวด 8 เส้นเนาะครับ สำหรับชุด 220 ของมันมีสองโปนนะครับ โปนละหกก้อนนะครับ พัน 8 เส้น เจ็ดรอบเนาะครับ ต่อไปเป็นชุด 380 มีสองชุดนะครับ ชุดละสองโปนนะครับ พัน 3 เส้นเนาะครับ แปดรอบครับ คอยเลี้ยงแผง AVR มีสองโปนเนาะครับ โปนละสองคอย คอยละ 10 รอบเนาะครับ 10 รอบครับผม ส่วนคอยที่เลยเลี้ยงไปเลี้ยงน้ำมันโซลาร์เนาะครับ พันก้อนหนึ่งสองชั้น ชั้นละเจ็ดรอบเนาะครับ ก็มาพันไดคือเก่าล่ะครับ พี่น้องเอ้ย ชีวิต อันนี้เป็นไดปั่นไฟเนาะครับ ไดปั่นไฟมีสองระบบเนาะครับ มีไฟ 220 กับไฟ 380 เนาะครับ ไฟบ้านเฮานะครับ ไฟสองสายบ้านเฮา 20 ไฟ 220 แล้วก็ไฟสามเฟส 380 เนาะครับเนาะ อันนี้ชุด 220 เฮาพันไปแล้วนะครับ ต่อไปเฮาจะเป็นพันชุด 380 เนาะ อีกสองชุดเนาะครับเนาะ แต่ละรุ่นบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันคือกันกับบ่คือกัน ครับ เมืองไทยเฮาก็มีไฟหลายรูปแบบเนาะครับ ก็ที่บางทีก็อาจสิพันยากนะครับพี่น้อง แต่เฮาก็มาฝึกเอานะครับ ก็บ่เกินความสามารถของคนไทยเฮาเนาะครับ ครับ เดี๋ยวผมพันก่อนเด้อครับเด้อ เฮาเอาลวดออก เอาลวดหยังแล้วเฮาก็พันก่อนนะครับ พันในเสื้อมันก่อนนะครับ รุ่นนี้มันสิหนาแหน่จักหน่อยนะครับ สิหลายแหน่จักหน่อย <laughs> เพราะว่ามันมีไฟสามเฟสนำนะครับ มีเทิง 200 มีเทิง 380 เนาะครับเนาะ ครับ กับพันจังใดเฮาค่อยมาไล่ทบทวนอีกทีหนึ่งเนาะครับ จากเฮาพันนี่ครับ ฟีนมันแล้วนะครับ หรือว่ามัดข้าวต้มมันแล้วนะครับ คอยไฟ 220 เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย ตาย เฮาจะไปพันทุ่นมันเนาะครับเนาะ ครับ เฮาก็สิพันทุ่นเนาะครับ อันนี้ เบอร์ 23 นะครับ 850 รอบนะครับ เบอร์ 23 850 รอบ ครับ เฮาก็พันแล้วแล้วนะครับ เฮาก็มามัดมาอาบน้ำยานะครับ อันนี้ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่หัวคอมแล้วก็ พันผ้าแล้วก็ใส่เหล็กรัดไว้บ่ให้มันกระจายนะครับ เวลามันแล่นนะครับ แล้วตัวนี้เราต้องอบอีพ็อกซี่นะครับ ส่วนมัดข้าวต้มมันนี่หรือว่าฟีนมันนี่ เฮาอาบน้ำยาวานิชก็ได้นะครับเนาะ ครับ เฮาสิไปอาบน้ำยาวานิชตัวนี้นะครับ อาบน้ำยาตัววานิชตัวนี้แห้งอากาศนะครับ ส่วนนี้เฮาต้องอบนะครับผม ใส่อีพ็อกซี่อบครับผม แล้วจั่งค่อยส่งให้เพิ่นนะครับเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ ตัวใดพันจั่งใด จะค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ ครับ ก็พันเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำยาเรียบร้อยนะครับ สำหรับมัดข้าวต้มหรือว่าฟีนคอยมันนะครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับผม หนักเติบอยู่ครับเนาะ แล้วก็ทุ่นนะครับ ก็ใส่หัวคอมพันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาบอกรอบใหม่นะครับเนาะ สำหรับทุ่นมันนี่เบอร์ 23 นะครับ เบอร์ 23 กะ 850 รอบนะครับ สำหรับมัดข้าวต้มมันนี่ คอย 220 ที่ไปรวมกับคอย 380 นะครับ พ่วงใส่กันนะครับผม สำหรับ 220 มันพัน 8 เส้นนะครับ 7 รอบนะครับ 6 ก้อนนะครับ 2 โปนนะครับผม สำหรับคอยไอ้ 380 อีก 2 คอยนะครับ กะพัน 7 รอบนะครับ พัน 7 รอบ 6 คอย 2 โปนคือกันนะครับ แต่ว่ามี 2 ชุดนะครับ พันคือกันนะครับ ไฟ 3 เฟส 2 ชุด ชุดละ 2 โปน ชุดละ 2 โปนนะครับ ครับผม พันคอยละ 7 รอบคือกันครับ พัน 3 เส้น เบอร์ 20 2 เส้น แล้วก็เบอร์ 20 ครึ่งเส้นหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับมัดข้าวต้มครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ โอเค ถ้าผู้ใดมีปัญหาทางซ่อมไดร์ปั่นไฟเนาะครับ ซ่อมมันมีปัญหา ลองเข้าไปเบิ่งนะครับ อาจจะมีคำแนะนำในช่องอีสานพาซ่อมมนต์แสนแก่นสอนเด้อครับเด้อครับ คลิปนี้ถืกอกถืกใจกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อครับ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ